ทานเพียงแค่ 1 กล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้ว เดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
แข็งแรงเดินได้
นี่นะคะ เรียกได้ว่า
929มันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะ
ไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
เม็ดที่3เม็ดที่4เนี่ย
ค่ะ
ก็ปกติ
ปกติอาการคือที่เวียนหัวบ้านหมุน
หายหมด
หายหมดเลยแค่ 3-4 เม็ดเอง
ความดันก็ลง
ความดันก็ลง
ไขมันก็ลง
ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสบ้างเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ถึง2 กล่องเลย
ยังไม่ถึง2 กล่องอ่ะเดี๋ยว ก่อนนะคะคุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อก่อนเนี่ย ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ก็แผงหนึ่งอะแหละกว่าจะดีขึ้นนะ
เพียงวันละ1 เม็ดก่อนนอน1 แผงมีกี่เม็ดคะ
10 เม็ด
10 เม็ด10 เม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้นก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
3 แคปซูล
3 แคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลย
ค่ะ แม่รู้เลย3 แคปซูล3 แคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่าลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ เคโอปุ๊บแม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เมื่อก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผมไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีผมไปกิน KO เนี่ยครับผลิตภัณฑ์ KO เนี่ยผมรู้สึกว่าดีแล้ว คิดว่าหายเลยปะ
ค่ะใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติค่ะ ปกติไม่ปวด
มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
มั่นใจครับ มั่นใจ 100% ครับ
อ๋อสุดยอดมากๆเลย
ไขมันตกค้างก็เลยเยอะทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากเลย
แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลย3 ครั้งแล้ว
โอ้
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
วิงเวียนศีรษะ แล้วก็ ใจสั่นนอนไม่หลับ
คุณป้ามีโรคประจำตัวไหมคะ
ก็มีความดัน
ความดัน
กับไขมัน
ก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
ก่อนทานนะคะจะมีอาการ เวียนหัวแล้วก็ปวดหูมันจะวูบแล้วก็เวลาเราเดินอ่ะมันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะมึนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
ปวดหัวเวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่
ทรมานไหมคะช่วงที่
ทรมานมาก
เป็นมากี่ปีคะ
เป็นมาตั้งแต่ปี 43
นะคะแล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์เคโอได้ไงคะ
พบอาจารย์ ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ
ค่ะ
ที่วัด
ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ แล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทาน KO ล่ะคะ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลือดตีบ
เรียกได้ว่ามีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบมีอาการเหมือนเราแล้วเขาสอบถามว่าเขาทาน
หนักมากแกเป็นหนักมากอายุราว เดียวกันรุ่นราวคราวเดียวถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา เฮ้ยแล้วไหนว่าแก เป็นโรคเส้นเลือดตีบ
อืม
ปากแกก็เบี้ยวมือแกก็หงิกงอขาแขนแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดี
ค่ะ อ๋อยาตัวนั้นก็คือตัวนี้
เอามาจากไหนใช่
นะคะ
KO เอามาจากไหนอาจารย์แนะนำ
ค่ะเรียกได้ว่านะคะไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแต่เขาคือแบบ
แย่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็เบี้ยวผัวต้องป้อนข้าว
ค่ะ อ๋อเป็นหนักมากแล้วแต่ทาน KO แล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้
ใช่ ใช่
อ๋อเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเปิดใจทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาจานดีเขาจะเอาเทียนใหญ่มาถวายวัดเขาทำจริงๆ
อ๋อเรียกได้ว่าเขาได้สุขภาพกลับคืนมาแล้ว
ใช่ ใช่
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลอง ตัดสินใจทาน KO อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
3 แคปซูล
3แคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ แม่รู้เลย3แคปซูล 3แคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา เคโอปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เราได้เห็นเพื่อนบ้านกินดีขึ้นเรามาลองเองมันดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ใช่ ดีจริง
ดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้
ดีจริง
KO สัก100คะแนนคุณแม่ให้เท่าไหร่คะ
คุณแม่ให้100 กว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็ม100
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะมี100ให้เกิน100เพราะเรากินจริงเห็นผลจริงเนาะ
ใช่เกิน 100 คุณภาพต้องมาก่อนแม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไว้ก่อน
ได้ชีวิตใหม่ไหมคะ KO
รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่ แม่ได้ชีวิตใหม่ใช่
นับว่าเป็นบุญไหมคะตั้งแต่มาเจอ KO เนี่ย
ใช่แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่แม่ไปวัดแม่ทำบุญแม่ว่าบุญช่วย
ค่ะ บุญนำพาเนาะได้มาเจอสิ่นค้าดีๆแบบนี้
ใช บุญนำพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทำงานด้วยกันไปเทปูนด้วยกันไม่เชื่อเลย ยังไม่เชื่อเลยอาจารย์ยังบอกไม่เชื่อไม่สน
ค่ะ ค่ะแล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
กล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อ
กล้า สุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะนี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดเข่านะคะทาน
ใช่
KO เพียงแค่3แคปซูลนะคะทุกคนแค่3แคปซูลเท่านั้นเองดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะก็ประทับใจมากๆเลยใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ
ค่ะ
ต้องตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้านอนดึกกินอาหารก็ไม่ตรงเวลากินน้ำก็น้อยก็มีอาการอย่างที่บอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่สดชื่นครับมันเหมือนคนนอนถึงว่านอนน้อยก็ตื่นมามันนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะ มันรู้สึกว่าตื่นมาเพลียๆเราก็ไม่เป็นไรมันก็ถึงกองถ่ายก็กินข้าวกินอะไรกินอาหารเสริมว่ามันไปก็ยังไม่ดีขึ้นจนวันหนึ่งต้องไปหาหมอครับหมอบอกว่าสาเหตุคือ 1 ดื่มน้ำน้อยนะครับทำให้เลือดของเราเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจเลี้ยงร่างกายได้น้อยมากมันช้าผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องศึกษาหาสิ่งที่ทดแทนในร่างกาย ไป search อินเทอร์เน็ตปุ๊บก็เลยมาเจอ KO นี่นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมั่นใจเราก็ทาน ผลิตภัณฑ์นี้ไป1เม็ดครับทานมาอยู่ระยะหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยหน้ามืดหรือว่าเคยเพลียเคยไม่สบายเงี้ยดีขึ้นนะครับพอไปหาหมอวันหลังหมอบอกเอ้ยไปทำอะไรมาร่างกายดีขึ้นเลือดเนี่ยดีขึ้นเลือดไม่หนืดที่สำคัญก็คือผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ KO นี่ครับเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่า ของจริงไหมของดีไหมแล้วเราได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองเมื่อทดลองใช้แล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเราเราก็อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดีหน้าตาเราดูดีขนาดนี้ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับ